สายการบินตุ๊กแกแอร์ไลน์ขอนำเที่ยวบินนะคะขึ้นสู่บนท่าอากาศยานค่ะท่าอากาศยานอะไร จะพาไปรู้จักกับตุ๊กแกบิน เปิดคลังสารดีวันนี้ค่ะ ไม่ได้เป็นแอร์โฮสเตสแต่อย่างใด แต่ว่าจะพาไปรู้จักกับตุ๊กแกสายพันธุ์หนึ่งที่บินได้คุณผู้ชม เจ้าตุ๊กแกบินเป็นสัตว์เลื้อยคลานจำพวกตุ๊กแกค่ะ มีรูปร่างคล้ายจิ้งจกนะคะ แต่ขนาดใหญ่กว่ามีลำตัวยาวประมาณ 9.5 เซนติเมตรค่ะ มีลักษณะเด่นก็คือมีพังผืดยึดระหว่างนิ้วเท้านั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็นเสมือนเครื่องร่อน ซึ่งจะมีพังผืดอยู่บริเวณข้างลำตัวด้วยนั่นเองค่ะ เราสามารถพบตุ๊กแกบินนะคะได้ในป่าดิบชื้นทางภาคใต้ของประเทศไทยค่ะ จนถึงภาคเหนือของมาเลเซีย สิงคโปร์ หมู่เกาะนิโคบาร์ในอินโดนีเซีย รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียที่ติดกับพม่า เจ้าตุ๊กแกบินนะคะจะออกหากินในเวลากลางคืน โดยกินแมลงเป็นอาหารหลักค่ะ ทีนี้เนี่ยมารู้จักกับเจ้าตุ๊กแกบินหางแผ่นกันบ้างค่ะ เจ้าตุ๊กแกบินหางแผ่นเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช 2535 แต่ก็มีผู้ที่นิยมนำไปเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ มีจุดเด่นก็คือมีแผ่นหนังระหว่างนิ้วอย่างที่บอกค่ะ ซึ่งมีแผ่นหนังด้านข้างลำตัว ใช้เอาไว้ในการร่อนจากต้นไม้หนึ่งไปยังอีกต้นไม้หนึ่งที่อยู่ในระดับต่ำกว่าค่ะ เวลาที่เขาจะล่อนเนี่ยเขาจะแผ่มือออกนะคะ คล้ายๆกับตัวชูการ์ไรเดอร์นั่นเองคุณผู้ชม เขาก็จะสามารถร่อนได้ โดยนะคะเขาสามารถร่อนได้ไกลถึง 200 ฟุต หรือประมาณ 60 เมตรเลยทีเดียวก็ถือว่าไกลมากนะ ส่วนในประเทศไทยคุณผู้ชมนะคะเคยมีการพบเห็นตุ๊กแกบินเป็นครั้งแรกนะคะ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ค่ะ โดยพบที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ จังหวัดพิษณุโลก คาดว่าเป็นตุ๊กแกบินหางแผ่นนั่นเอง โดยเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ ได้ทำการจับเจ้าตุ๊กแกบินชนิดนี้เนี่ยมานะคะ ใส่ขวดน้ำไว้ ซึ่งเขาก็ไม่เคยพบเห็น เลยนำไปศึกษาดูแล้วพบว่าอ๋อนี่คือตุ๊กแกบินหางแผ่นนั่นเองค่ะ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับตุ๊กแกบินได้ มีหัวคล้ายตุ๊กแกลำตัวมีสีน้ำตาลสลับดำ มีหนังจากลำตัวแผ่ไปจนถึงขาทั้งสอง เพื่อใช้ในการกางเป็นปีกสำหรับร่อนค่ะ โดยเขาได้ระบุนะคะว่าตุ๊กแกที่จับมาได้เนี่ยก็เหมือนตุ๊กแกบินเลย ก็คือจะมีตัวสีน้ำตาลสลับสีดำ มีนิ้วที่มีพังผืดนะคะ มีตัวหนังที่เอาไว้แผ่ได้เมื่อเขาบินนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่เคยพบเลย เพราะว่าเคยพบแต่ที่กิ้งก่าบินได้ แต่ไม่เคยเจอตุ๊กแกบินได้ เอาละค่ะ และนี่ก็คือสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้าง และจะบอกว่า ตอนนี้นะคะเครื่องบินกำลัง landing สู่กรุงเทพแล้วนะคะ พัก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องสารคดีมีชีวิต